มันไม่ทำงานแล้วตัด
ฮะ
เมื่อคืนเนี่ย
230ตัดมันน่าจะเช็คว่าไม่มีน้ำยา
ครับ
อย่างนี้น่าจะมีอากาศด้านในครับ เดี๋ยวลอง รันเครื่องดูระบบไฟก่อนนะ
ตอนนี้เรา จะเปิดแอร์นะคะ จะเปิดแอร์แต่ว่ามีไฟกระพริบที่ตรงนี้นะคะ แอร์ไม่ทำงาน เดี๋ยวเรายกเบรกเกอร์ลงเราก็เปิดใหม่นะคะ ทำงานแล้ว เป็นเพราะอะไรอ่ะ เป็นเพราะอะไร
มันตรวจเจอ ความผิดปกติ อย่างเมื่อกี้นะครับ ตัวแอร์มีการเปิดเครื่องอยู่แล้วก็ on breaker แล้วคราวนี้ตัวบอร์ด ของคอยล์เย็นนะครับ มันเช็คเจอว่า ระบบแอร์มีปัญหานะครับ แล้วก็จะขึ้นกับพริบโค้ด เราต้องทำการรีเซ็ตแล้วก็เปิดใหม่อีกรอบนะครับ
ตอนนี้แอร์ทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวดูน้ำยานะคะ
ก่อน run อยู่ประมาณ 230 นะครับ พอเรา run เครื่องแล้วจะอยู่ประมาณแค่ประมาณ 60
ทำไมแรงดันตอนปิดเครื่องสูงอะ
PSI ตอน ที่ปิดเครื่องปุ๊บ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรฮะ มันจะมีอากาศเข้าไปผสมในระบบแล้ว เพราะว่าอย่างมีการรั่วซึมปุ๊บ ตัวคอมเพรสเซอร์เขาทำหน้าที่ดูด
รั่วซึม
รั่วซึม รั่วซึม
อ๋อนึกว่ารั่ว
รั่วซึมแล้ว ตัวคอมเพรสเซอร์มันก็ทำหน้าที่ดูด อากาศเข้ามาแทนที่น้ำยานะเพราะมันมีรอยรั่วของแผง
ตอนนี้เราก็เข้ามาถอดคอยล์เย็นนะคะ ลูกค้าบอกว่ามีช่างศูนย์เข้ามาตรวจเช็คแล้วนะคะว่า มีการรั่วนะคะ แต่ว่าหมดประกัน เกินประกัน3ปีก็ลูกค้า ก็ ซ่อมเองนะคะ แต่มาดูมุมซ้าย พัดลมมันจะกินหัวเขาปะเนี่ย ไหน ข้อล่างนี่ปะ
ข้อด้านใน
อ๋อ
เห็นไหม
นี่เงาเงา
เห็นไหม ข้อ
มุมซ้ายด้านใน เดี๋ยวเราจะรื้อทุกอย่างลงนะคะ แล้วก็จะถอดเอาแฟร์ที่ ด้านหลังนะคะ แฟร์ที่คอยล์เย็นออก แล้วก็เอาไปจุ่มน้ำนะคะ ทำไมต้องถอดทีละชิ้นนะ
เพราะว่ามันถอดพร้อมกันหลายๆชิ้นไม่ได้
อ๋อ มุกอะไร
ไม่มีความเย็นไม่มี มีลมออกมา เพราะน้ำยามันหายไปเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่อากาศนี่แหละครับ แล้วการปล่อยก็ไม่ถึง10 นาทีครับ นาทีเดียวก็หมดแล้ว <laughs> เพราะเป็นอากาศมันไม่ใช่อะไร
อืม
โอ้โหมันเบานะเดี๋ยวนี้นะ
บางแป๊บนึง
บาง
บางเบา
เดี๋ยวเรามาดูจุดรั่วนะคะของแผงคอย จะเป็นคราบน้ำมันเงาๆหลายจุดเลยนะคะ น่าจะมีหลายข้อแต่ว่าไม่รู้น้ำมันมันไหลลงมาหากันหรือเปล่า แต่ฝั่งนี้เป็นน้ำมันเงาเยอะเลยนะคะ ฝั่งข้อด้านใน ส่วนด้านขวาแห้งสนิทนะคะไม่มีน้ำมัน เราไปเตรียมน้ำเตรียมอ่างนะคะเดี๋ยวจะจุ่มอัดในโตหาจุดรั่วนะคะ เพื่อจะได้เชื่อมรั่วต่อไปนะคะ เสร็จยังช่าง
เสร็จหน้า
เมื่อเช้าเป็นไงบ้างอาหารเช้า
เช้าสิ นี่ยังมีรอบสองนะเปิดมายัง โฆษณาดูดซ่วมอีก
เสร็จแล้วก็ไปดูดซ่วมต่อ
เข้าบ่อยแล้วเกิน ช่วงนี้ฝนตกว่ายิง ad โฆษณาบ่อยดูดซ่วมช่วงนี้ กินข้าวกัน
เดี๋ยวเราเตรียมออกซิเจนนะคะ กับแก๊สเพื่อจะ เอาไฟโดน ไฟเผาก่อนนะคะเผาแล้วก็ ขัดแล้วก็จุ่มหาจุดรั่วนะคะ
ชุดเอาละ ถังน้อยเอาไว้ไหลไนโตรเจน
นี่เราจะเตรียม ทำอะไร ให้น้ำเกลือ
เขาก็เขาข้อ แน่นทะลักแค่หมุน ใช้นิดเดียวนะ แค่นี้
เผาผ่านในโตใช่ไหม
ใช่กันเขม่าข้างใน
นี้เราก็จะเผา เอาตะกันเอาคราบน้ำมันออกนะคะ เผาผ่านไนโตรด้วยนะคะ อาจจะมีควันออกทางนี้แทน
นี่ข้อนี้ก็รั่วนะ เห็น
มันจะเป็นคราบสองฝั่งเลยแหละ ถ้ามีประกายไฟลุกก็คือน้ำมันซึมออกมาเนาะ เล่นมายากล นี่เราอัดในโต๊ะเข้าไป300 PSI นะคะ จะไปจุ่มน้ำเลยค่ะ
ดูด้วยกันนะครับ
กี่แผล
หืม อ๋อ โอ้โห
กี่ข้อครับเนี่ย
อ๋อ
ยาวเลย
หลายข้อฝั่งนี้ทุกข้อ
หนึ่งสอง
แล้วก็อันนี้1 2
สอง คุณนะ
โอ้
3
ใช่
ที่เห็นเป็นน้ำมันเนี่ย
ที่เป็นน้ำมันทั้งหมด
มันไหลหา ที่มันไม่ได้ไหลหากันมันรั่วหมดเลย
แต่ฝั่งขวาไม่รั่วนะ ขวาปกติ คอท่อไม่รั่ว
เป็นไอ้นี่เลยนะ แต่รั่วแบบ รั่วไอ้นี่เลยนะป้ารั่วตามข้อนี่คือแบบเรียงเลยนะ
ต้อง
ไม่ใช่รูเดียวนะ
อย่างนี้เราต้องเชื่อมทุกข้อ เชื่อมทุกข้อให้หนาขึ้น
มันยังได้อยู่ใช่ไหม
ได้ผมไปเจอก็ประมาณนี้แหละส่วนมากก็รั่ว หนึ่งข้อสองข้อ สามข้อก็ต้องเชื่อมให้หมดเลย เว้นแต่ว่าเป็นแอร์ที่ไม่ได้แบบ
โห
ติดคลองติดอะไรเงี้ยรั่วข้อเดียวยังใหม่
ไร้รอยต่อหลับสบาย ด้วยชุดเครื่องนอนซาติน
เป็นการ ทำแอร์ที่สบายที่สุดนะครับในรอบ10 ปี ลูกค้าใจดีครับเตรียมที่นอนไว้ให้ช่างเนี่ย ไม่ถอดแล้ว
หลังจากที่ช่างนอนหลับไปตื่นหนึ่งนะคะ ก็ลุกขึ้นมา ใส่ไนโตรนะคะ
นี้เราจะเทส
เทสรั่วฝั่งท่อไปที่คอยร้อนนะคะ แต่เรารู้จุดรั่ว ด้านในคอยเย็นแล้วก็เราก็จะเช็คทั้งหมด ด้านนอกด้วยนะคะ เพื่อความชัวร์นะคะ จะได้มั่นใจนะคะ ในงานซ่อมว่ารั่วเพียงจุดเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ตอนนี้เราอัดไนโตรไป 350 นะคะ
เราเทส
เดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันเทสแบบนี้ยาวๆจนกว่าเราจะซ่อมคอยเย็นเสร็จนะคะ
ต่อไป
เราจะมาเช็คดูอีกทีนะคะว่า ไนโตรที่เราอัดไว้เนี่ยมันตกไหม ก็คือสังเกตว่าเข็มแดงกับ ดำนะคะ มันตรงกันไม่ตกก็คือใช้ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปซ่อมแอร์ข้างในบ้านกันต่อเลยค่ะ ที่นอน เอ็นดูความน่ารักของที่นอนซาติน
หลับสบาย
<laughs> เสร็จแล้วเราก็จะไปเข้าสู่กระบวนการขัดนะคะ งานถนัดของเขาก็คืองานขัดนะคะ
ขัดอีกแล้ว
แต่สังเกตว่าของไดกินเขาก็จะ ข้อจะน้อยนะคะ
ข้อจะเล็ก
ฮะ
<laughs> ข้อเยอะ ข้อเยอะไม่ใช่ข้อน้อย ข้อเยอะแต่เล็ก
คืออะไร ข้อเยอะแต่เล็ก อ๋อโอเค
ข้อเยอะแต่เล็ก นะมานะ
ตัวนี้เป็น Daikin Inverter นะคะ 9,000 BTU
นี่สังเกตผิวนะที่มันร่วนปะ
ใช่ไหม
มันจะไม่เรียบแล้ว
มันจะไม่เรียบ
มันโดนกินเข้าไป
กินออกมาหรือกินเข้าไป
กินข้าวนะ
กินข้าว
กินเข่ากินข้าวกินข้าว เดี๋ยวเขาก็รู้หมด
กิน <laughs>
<laughs> เขารู้หมดช่างอยู่ที่ไหน
กินข้าวช่าง กินเข้าไป กินเข้าไป
ยังมันยังไม่เที่ยงเลย
ฮะ
ยังไม่ได้กินข้าว ยังไม่เที่ยง
ยังไม่กินข้าว
ใช่มันยังไม่เที่ยง
ไม่ใช่ถามว่ามันกินเนื้อเข้าไปเนี่ย กินเนื้อเข้าไปยังเนี่ยอันเนี้ย
พูดก็ไม่ชัด
โอ้
กินข้าวกินข้าว
แกไม่ใช่คนอีสานนะทำไมแกไปเข้าใจว่ากินเขาไป
ไม่ใช่เลย ใช่เลยดูเบ้าหน้าก็รู้แล้ว
<laughs>
<laughs> ต้อง ไม่ต้องพูดยังรู้เลยดูเบ้าหน้าก็รู้เลยเฮ้ยอย่างไป อย่างเข้าไปล้างแอร์เนี่ย ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับรู้ได้ไงวะยังไม่ได้บอกว่าอยู่ที่ไหน บอกว่าพอรู้ได้ไง
เออว่ะเบ้าหน้าก็ไม่เหมือนเลยอ่ะ
ก็เหมือนคนอีสาน
ต่อไปเราก็จะเข้าสู่พิธี เชื่อมนะคะ ค่อนข้างที่จะรั่วเยอะเลยนะคะแอร์ตัวนี้ อันนี้เป็นผ้าอะไรคะช่าง โฟกัสที่ผ้านะคะ อย่าไปโฟกัสที่มือช่างนะคะ
ผ้ากันความร้อน
เหรอ โดนไฟได้ปะ
ได้
คือมันโดนมันจะไม่ไหม้เนาะ
ใช่
มันจะไม่ไหม้นะ
ไม่ไหม้คือเป็นจุน
<laughs> ทำการอุดรอยรั่วทุกจุดทุกข้อเลยนะคะ ก็คือเราจะเชื่อม ด้านในก่อนใช่ไหม
ใช่
ฝั่งนี้ก่อน เสร็จเราจะมาเชื่อมด้านนี้นะคะ แล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งเราก็เชื่อม ว้า สุดยอด ให้ลองเอามือวางดิ ว่าผ้ามันจะไหม้ไหม
ต้องไหม้มือก่อน
ก่อนที่เราจะเชื่อมเราก็ขัดให้ท่อมันขาวๆสวยๆก่อนนะคะ เพื่อที่เวลาเราแต้มเราจะได้แต้มติดง่ายนะคะ แล้วก็ใช้ความร้อนก่อนนะคะ ใช้ความร้อนให้ท่อมันแดงเสร็จแล้วเราก็ไล่แต้ม วันนี้เราอยู่กันที่ ห้วยขวางนะคะ ลูกค้ามาจากห้วยขวางนะคะ FC นะคะ ติดต่อเข้ามาให้ ช่างมาซ่อมแอร์นะคะ ตอนนี้เรากลับมาอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะ เราจะมา เชื่อมข้อด้านนอกนะคะ เราก็ไล่เชื่อมมันทุกจุดเลยนะคะ หลังจากเชื่อมรั่วเสร็จนะคะ เราก็จะมาอัดไนโตรแล้วก็จุ่มน้ำดูนะคะ ที่เราเชื่อมทุกข้อไปเนี่ย จะขึ้นฟองไหม
อยู่ไหม
1 2 3
หืม ไม่ใช่ท่อที่มันไม่มีทองแดง
หลอนเองหลอนเอง
นี่ไง
นี่เป็นป๊อตๆออกมา
ไม่ใช่
อากาศนะ อากาศในคีบ
มันไม่มีท่อตัวเนี้ย นี่
อ๋อ
มัน9,000 BTU ไงมันจะลดท่อ
อ๋อก็คือไม่ต้องใส่ตรงนี้
ใช่ไม่ต้องใส่ครบ
ทำเป็น 9,000 ถ้า 12,000ก็คือมี
ถูก 12,000ก็คือครบ
ก็คือ 12,000 ก็คือแผงแบบนี้
ใช่แผงเดียวกันแหละแต่ว่าท่อมันจะครบทุกช่อง
<laughs>
งงไหม
ไม่งง
อ่ะนิ่ง นี่พอกทุกข้อนะครับพอกให้หนาขึ้น นะฮะเสริมเข้าไป ตัวนี้ไม่ใช่
เขาทาเว้ย
ฮะ
ปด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 
หนึ่งกิฟ
เทสไว้ก่อนไหมเดี๋ยวเราไปล้างโครง รอ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูที่เครื่องนอนซาตินนะคะว่า เป็นยังไงบ้าง
นี่นิ่งแล้วนี่
เสร็จแล้วเราจะมาพ่นวานิชนะคะ พ่นวานิชเคลือบให้มัน ป้องกันการเกิดสนิมนะคะ
ป้องกันการรั่ว เดี๋ยวเป็นสเปรย์
อันนี้เราล้างแผงคอยให้เรียบร้อยนะคะ ขาวสะอาดเลย กำลังไล่พ่นเคลือบวานิชให้อยู่นะคะ ให้เป่าให้มันแห้งใช่ไหม
ต่อให้มันแห้ง ไอ้ตรงบริเวณข้อเหล็ก
ตอนนี้เราก็เริ่มจะประกอบ วัสดุโครงแอร์นะคะ เดี๋ยวเราใส่มอเตอร์ก่อนนะคะ มาดูที่ เราเชื่อมวานิชนะคะ ไอ้ที่เราพ่นวานิช นี่ สี ตัวนี้เขาเรียกว่าสีแดงนะคะ ก็ฝั่งนี้ก็ พ่นเรียบร้อยนะคะ เรากลับมาดูในโตที่เราอัดเทสไว้ฝั่งท่อไปถึงคอยล์ร้อนนะคะ อันนี้ก็ ปกตินะคะ ไม่ตกนะคะ ไม่รั่ว เสร็จแล้วเราจะไปเข้าแฟร์นะคะ เราเอาไนโตรออกนะคะ แล้วเราจะใช้เครื่อง Tasco นะคะ ชุดบานแฟร์ อันนี้ เราบานแฟร์นะคะ ท่อ2แล้วก็ท่อ3นะคะ เราจะบานแฟร์ให้ใหม่นะคะ ที่เราได้รื้อตรงคอยล์เย็นออกมา
ได้กิน
แน่น เอายังไงล้างละ ใช้ประแจชอล์กขันนะคะ ท่อ2กับท่อ3
เดี๋ยวขอดูใหม่กัน
ช่างเข้าไฟเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็แป๊บปิดรูฝั่งคอยเย็นนะคะ เสร็จแล้วเราจะไปดูฝั่งคอยร้อนนะคะ กำลังแว็กสุญญากาศอยู่ค่ะ ได้ 1,370 ไมครอนแล้วนะคะ โอ้ ลงไวมาก เดี๋ยวเราแพ็คเสร็จแล้วก็จะ เติมน้ำยานะคะ มาเติมน้ำยา R32 นะคะ ยี่ห้อ Iceberg ไหนลองพูดจะ Iceberg สิ
ไอซ์เบิร์ก ไอเบิร์ก
Iceberg ตัวนี้ใช้น้ำยาที่กี่กรัม ไหน เนมเพจอะ ตรงนี้นะ น้ำยา R32 นะคะ
500 กรัม
ไหนอ๋อ500 กรัม เดี๋ยวเราจะใช้กิโลนะคะในการเติมน้ำยา ใช้แบบช่างเติมนะคะ
ห้ามเด็ดขาดนะครับ
ห้ามเลย
ห้ามลูกค้าเติมเองนะครับ
ทำไม
ต้องเป็นช่างเติมเท่านั้น เดี๋ยวช่างไม่ได้ตังค์ เท่าไหร่นะ
500 กรัม
500ชาร์จ
เดี๋ยวเรามาวัดอุณหภูมิที่หน้าเครื่องให้ดูนะคะว่าได้ความเย็นที่เท่าไหร่ 19.5 นะคะ เพิ่งจะเร่งรอบตะกี้นี้ อาจจะยังลงได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ต้องระบายลมร้อนในห้องออกให้หมดก่อนนะคะ แต่เราตั้งไว้ ต่ำๆ เราตั้ง 20 องศานะคะ ส่วนลมภายในห้องนะคะ รีเทิร์นด้านบน อยู่ที่ 31 นะคะ 31.8 องศา 32 อุณหภูมิในห้องก็ยังสูงอยู่นะคะ เนี่ย ได้ 19.5 นะคะ ตัวนี้รหัสของ Air Daikin Inverter นะคะ ATKC09TV2S นะคะ ขนาด 9,000 BTU คอยล์เย็นรั่วนะคะ แล้วก็งานติดตั้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านนอกกันค่ะ ตอนนี้เรารันเครื่องแล้วนะคะ คอยล์ร้อนทำแล้วค่ะ เดี๋ยวรอวัดกระแสแล้วก็น้ำยาอีกนิดนึงนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณช่าง วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้านะคะที่
ขอบคุณช่าง
<laughs> ติดตามรับชมแล้วก็ติดต่อให้มาเรามาซ่อมแอร์นะคะ แล้วก็วันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ ชุดเครื่องนอนซาตินนะคะ ที่มอบความสบายให้กับช่างในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ